อันนี้เหมือนผมเคยเห็นใน trailer นะ เฮ้ยโอ้โหนี่ไง โอ้โห โอ้ย เฟรดดี้ โอ้กูแหลกโอ้ เฮ้ยพี่ชายเขาไม่มีการหน้าเข้าเกมอ๋ออันนี้คือหน้าเข้าเกมยินดีต้อนรับเข้าสู่ StairCore Demo อันนี้ก็คือการ control ทั้งหมด โอเค มี Movement WASD Run Shift blah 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 โอเคครับ อย่างไรก็ตามวันนี้สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Alther Zide นะ วันนี้พอจะพาทุกคนมาเล่นเกม StairCore นะครับ ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอะ บันไดอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรสักอย่างบันได โอเค อันนี้มี-1ชั้น-1โอ้โห แล้วเสียงเกมยังดังเลย volume ขอปรับสัก4แล้วกัน โอเค ประมาณนั้นนะ เราก็วิ่งวนไปเรื่อยๆ StairCore เอาล่ะ เกมนี้ค่อนข้างที่จะเวียนหัวพอสมควรเลยนะ มาผมไม่รู้เลยว่าเกมนี้มันเกี่ยวกับอะไรอะนะ เห็นหน้าปกแล้วก็เห็นเขาเรียกว่าอะไรอะ เห็นบันไดเดินได้เลยรู้สึกว่าสนใจนะ ก็เลยลองโหลดมาเล่นดู <laughs> แค่นั้นเลย เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่างแฮะ ชึบชึบโอ้ยโอ้ยตกใจหมดเลยแค่มึงก็แค่นกปัญญาอ่อนโง่ๆโอ้โห พี่ชายทำผมตกใจได้เก่งมาก สุดยอดครับ โอเคไปกันต่อ ไหนดูสิอ่าฮะไม่มีอะไรชั้นที่12โอเคครับอันนี้เป็นแบบ demo นะฮะเลย อาจจะไม่ได้มีอะไรมากขนาดนั้น เฮ้ยแล้วคือบันไดโอ้โหเรากระโดดได้เหรอ กระโดดไม่ได้นะ อ่ะฮะ แต่ movement เกมมันเร็วมากหรือว่าเมาส์กูปรับเร็ววะประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวปวดหัวกัน เดี๋ยวจะปวดหัวกันเปล่าๆอ่ะ ยังไม่มีอะไรครับยังคง ปลอดโปร่งปลอดภัย โอ้โห ตอนนี้แบบกล้ามขาขึ้นแล้วนะกล้ามขากูกลายเป็นมัดๆเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขึ้นมา20ชั้นแล้วเนี่ย จะมีกี่ชั้นกันวะอ๋อแล้วเปิดประตูได้ กด E เพื่อเปิดประตู ลืมไป ไอ้เรากูวิ่งอยู่ตั้งนานขออภัยด้วยฮะ แม่ โอเคมีบันไดอะบันไดขึ้นไปอีก ชืบขึ้นไปโอ้โหเรานี่ตัวสูงเนาะ เราเดินแบบเดินไวมาก แล้วคือเราสามารถตกบันไดได้ตกขอบบันไดได้เหมือนกัน แม่ แต่เราตัวสูงจริงฮะกี่เมตรครับพี่ชาย2 เมตรปะ โอ้โห เอาขึ้นไปข้างบนครับ เกมนี้ไม่มีเพลงไม่มีอะไรเลย ชั้นที่37โอเคงั้นเราก็ ขึ้น โอเคไปกันต่อ แม่งเส้นทางสู่สวงสวรรค์ว่ะแล้วพี่แกไม่ได้ขึ้นช้าๆนะขึ้นอย่างไวอ่ะ อ่ะฮะ ไหน52โอ้ไปไวจัง อันนี้ ถ้าเรากดฝั่งนี้มันจะเป็นอะไรวะ โอเค อ้าวมันก็ขึ้นไปอยู่ดีนี่ว่ะ งั้นเราก็ขึ้นกันต่อไปนะ ขึ้นไปกันต่อชั้น67แล้วก็ปื๊ด นี่ไง อ๋อมันคือ fast travel เปิดประตูซิว่ามีอะไรโอ้กูแหลกโอ้เกมโอ้โห โอ้โห Hashtag เกม Optimize มาดีหยอกหยอก <laughs> แหมของผมอาจจะกากเองก็ได้ ดูการจัดแสงไฟนู่นนี่นั่นด้วยสิโอเคเรามาถึงที่ชั้น78เป็นที่เรียบร้อยแล้วไป ไหนดูซิ ในแต่ละชั้นมันก็จะ เมื่อกี้เรา60กว่าใช่ปะ เราลอง79ดิ โอเคไม่มีอะไร งั้นก็ลองที่80วิธีการเล่น ฮะ งั้นเราเปิดไปฝั่งนี้ดิ ชืบ โอเค80ยังไม่มีอะไรครับงั้นผมจะขึ้นไปสัก81 82 83ชืบนี่ โหลดแมปใหม่ โอเค อันนี้เหมือนผมเคยเห็นใน trailer นะ โอ้ยโอ้โหนี่ไง โอ้โห ดูประหลาดมาก ดูแปลกๆแต่ก็ตลกดีนะ อะไรวะเนี่ย คือกูควรรู้สึกยังไงอ่ะ อ่ะชนได้ไหมอ่ะชนได้อ่ะ โอ้โห อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยมันเฟี้ยวจัดเลยเนี่ย โห อันนี้คือแบบว่าการใช้แรงงานสัตว์ปะเนี่ย เพต้าต้องเข้า โอ้โห แล้วกว่าแม่งจะเดินไป เอาเข้าไป โอเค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 อ๋อตึ๊บ โอ้โห กูปีนเอาก็ได้ ถ้ามึงจะเล่นใหญ่สักขนาดนี้ โอเคฮะ แม่ ให้กูปีนก็ได้ จริงๆขากูมันก็ไม่ได้แบบง่อยขนาดนั้นโอ้ยอะไรอ่ะโอ้ยเฟรดดี้โอ้กูแหลกโอ้ เฮ้ย มันแล้วแม่งไล่กูด้วยไงประเด็นอะ โอ้โห เฮ้ยชื่อจูคิงอิมพอสซิเบิลนะ อะไร บ้ามากจูคิงอิมพอสซิเบิล เราอยู่ที่ไหนเนี่ย พระเจ้าช่วย เราอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้โห แล้วคือมันแหลกมากเลยนะ ประเด็น แม่ง เอาแล้วแม่งเอา CPU กูไปแดกแน่นอนงานนี้ อ่าฮะ โอเค งั้นพี่ชายก็เชิญอยู่ตรงนั้นต่อไปแล้วกันนะครับ ทางนี้ไม่มีทางลงสักหน่อย อ่ะไปแล้ว see you again yesterday หรือไปร้อนในนะครับ คำนี้คุ้นๆ โอ้แหลก โอเค เราไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย โว้วมันคืออะไรเนี่ยสถานที่แห่งนี้มันคืออะไรกันวะ ไม่เข้าใจ อ่ะผมเดินไปฝั่งนี้ก็ได้ มันบอกว่าเป็นบันไดคอเป็นแบบว่า อภิมหากาพย์บันไดอะไรเงี้ยนะ โอ้โหแม่งมาแต่ไกลเลยมึง กูหนีก่อน โห วิ่งไวซะขนาดนี้พี่ก็ไม่บอกผมไปละ โอเคไปดีกว่าไม่อยู่แล้ว ไวกว่านี้เพื่อนกลัวมันตามมาแล้วนะ มันตามมานะ มันตามมาแล้วมันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว ประตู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 โอ้มันมาอีกแล้วอ่ะ ไปดีกว่าไปดีกว่า see you again yesterday หรือไปล้อในนะน้อง โอเค อะไรก็ไม่รู้ โอเค Scare Bear มันมี item ให้เก็บด้วย อ่ะฮะ item ให้เก็บแล้วยังไงวะ แม่งวิ่งมาซะอย่างน่ากลัวเลยพระเจ้าช่วย เฮ้ยประตู ประตู bye bye ฮ่ากูรอดแล้วน้องโอเค โอ้โหแล้วคือเปิดประตูแต่ละทีนี่โคตรแหลกเลย โอ้โหสระว่ายน้ำ3 เมตร แล้วกูเดินบนน้ำได้อีเซโมเซ พิมพ์ตมกับโนนยโกตือเดตานานีโมงามีโมพอก่อนเลยประเด็นอ่ะ ไหนดูซิมีอะไร มาเป็นสแตนเชียร์ แหม่ อันนี้ฝั่งนี้มีประตูครับผม โอ้โห น่าเดินมากเลยเนาะไปไม่เดินไปแล้ว มันไม่น่าจะมี โอ้โห เปิดมาปุ๊บ กูอยากจะกรีดการ์ด อ๋อ เราขึ้นมาข้างบนนะครับ แม่ กูเดินมาขนาดนี้รู้สึกอยากจะกรีดการ์ดเหลือเกิน <laughs> ไปกันต่อ โอ้โห ได้ ถึงทางแบบนี้เหลือเกิน อ่ะ ผมขึ้นไปสักประมาณสัก 3-4 ชั้น ประมาณนี้ เปิดดูสิ โอเค ไปขึ้นไป100ชั้นแล้วซ้ายหรือขวา ขวาหรือซ้าย งั้นไปซ้ายแล้วกัน จริงๆผมชอบไปทางขวานะ แต่ทางซ้ายมันเป็นทางที่อัปมงคลสำหรับผมนะ หรือเปล่าวะก็ไม่รู้เหมือนกัน ช่างมันเถอะ ตอนนี้คือไปสักเลเวล100แล้วกัน ถ้าเราขึ้นไป100แล้วเดี๋ยวเราค่อยแม่งกูสไลด์ตกพระเจ้าช่วย เอาไป100แล้ว100อ่ะ100 100โอ้ เฮ้ย เหมือนมันเริ่มมีอะไรบางอย่างแล้วว่ะ100อ่ะ ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์ เยอะเอาว่ะ แม่ น่าสนใจมากโอ้ย ดูสวยเหมือนกันนะ อันนี้ Century Fox หรือเปล่าครับถึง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  ถึงถึงถึงแต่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  ตื้อตื้อถึงตึงตื้อตื้อถึงตึง ตื้อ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 โอเคป่ะงั้นเราขึ้นไปกันต่อนะ ชิป101 101อ่ะ101 102มีอะไรบ้างครับ102อ่ะ106ครับ มีลิฟต์โอเค งั้นก็กดไปลิฟต์ ลิฟต์เลิฟ โอเค งั้นก็ไปกันเลย แม่ง เป็นเกม demo ที่ค่อนข้างงงนะฮะ มีอะไรหลายๆอย่างดี เฮ้ย
What are you doing in my StairCore?
ฮะ อะไรวะ โอ้โห แล้วกูโดนย้ายมา-1เลยทีเดียว แม่ง อ่ะ ไป-2 -2อ่ะ -3 <laughs> นี่นายทำอะไรกับโอ้ Stay between high and low อ่าฮะ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย พี่ชาย อ่าฮะ อะไรนะ โอ้ โอ้โห โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห นกบินได้ นกอะไรกันครับเนี่ย เอ๊ นกอะไรวะ อะไรวะเนี่ย กูมาอยู่ที่ใด แล้วมันคือเกมอะไรวะเนี่ย เริ่มสงสัยละ รู้สึกเริ่มสงสัย โอ้นั้นหัวมังกร เซ็กซี่จังเลย furry เปล่าครับพี่ ไหนดูดิ โอ้โห แล้วนกมันตามกูมาแบบสุดๆอะ <coughs> นะเราเข้าไปข้างบนก็ได้ จริงๆมันมีทางซ้ายทางขวานะฮะ ซึ่งผมขออนุญาตไปทางนี้แล้วกัน ชี้ไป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  ระหว่างป่ามังกร เฮ้ย ชึบ เรียบร้อย เอา เฮ้ย อะไรเพื่อน พี่ชายจะไปไหน เอ๊ะ ฉันยังไม่ตาย อันนี้ ขวามือ ทางนี้ ชึบ ชึบ ชึบชึบชึบอย่างนี้เรียบร้อย โอ้โห แล้วพี่ชาย อันนี้ซ้ายขวา ไปทางนี้สักครู่หนึ่ง อันนั้นคือถ้าผมเดินนี่จะเป็นไงวะ เฮ้ย อึ๊บ หลบพี่ชายเขาหน่อย แหมพี่ชายเขาก็นะ อ๋อเหมือน หลบพี่ชายเขา ฮึบโอ้ยพี่ชาย โอ้โหเราต้องเดินไปไหนเนี่ย อ่ะกลับได้ไหม อ่ะเรากลับดูดิ โอ้โหถ้าเรากลับมาแล้วก็มาที่นี่ต่อเหมือนเดิม แหมเมื่อกี้เราหนีนกนะฮะก็เลยยังไม่ได้สำรวจอะไรที่มันดูชัดเจนขนาดนั้น <gasps> กูตกอ๋อกูตกมาที่ไหนสักที่หนึ่ง อ๋อ โอเค ถือว่าฝั่งนู้นมันค่อนข้างใช้ยากเล่นยากเกินไปนะ เราฝั่งนี้ก็ได้ อันนี้คืออะไรอ่ะ Popsy Cola Please tap ดู อ่ะฮะเป็นไอเทมแปลกๆโอเคครับวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป ดูสิว่าเราจะได้เจออะไร <laughs> จนถึงบัดนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจว่าเกมนี้มันเกี่ยวกับอะไรกันแน่ ไหนดูสิ มีประตู เปิดเข้าไป พบเจอความว่างเปล่า ไม่ว่างเปล่าเท่าไหร่วะเจองูยักษ์ งูร้ายงูปีศาจ โอ้โห แล้วคืออะไรเนี่ย คนรู้สึกยังไงวะ <laughs> รู้สึกงงมากเลย รู้สึกตอนนี้คือผมรู้สึกงงแปลกๆอะเสียงอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย แม่ ดีจริงๆ แล้วกูกลับมาที่เดิมเฉยเลย เยี่ยม สงสัยเราจะต้องแบบว่า ค่อยๆเดินตามไปเรื่อยๆซ้ายขวาซ้ายขวาไป ไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน กระโดดก็ไม่ได้อ๋อ ทางนี้ก็ได้มา ชึบชึบชึบ ขึ้นไปข้างบน มันจะฉกกูเมื่อไหร่เนี่ย งูแถวนี้มีพิษไหมครับ ต่อให้ไม่มีพิษ มันฉกทีเดียวกูน่าจะจ่อเรียบร้อยอะ แม่ไปเกมที่ curse ดิ ชึบค่อยๆเดินไป อย่ารีบรุงรีบร้อน โอเค ประตูต่อไป แม่เห็นประตูงี้นึกถึงมิตามากเลย คิดถึงมิตานะฮะ แม่กูบ่นรอบสองแล้ว อะไรเนี่ย โอ้โห โฟนกายมาแล้ว โอ้โร เออโร ว่าไงครับพี่ ผมไม่ได้ยินเสียงพี่ ผมรู้ว่าพี่จะพูดอะไร แต่ผมไม่ได้ยินเสียง โอเคครับ แค่เนี้ย ว้าว แฟนตาสติกมากเลยครับพี่ ขอบคุณครับ นี่ไง มาแล้ว โอ้โห ชั้นที่6 โอ้โห my goodness ชั้นที่6 ชั้นที่7 ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ จริงๆผมเชื่อว่ามันน่าจะมีคอนเทนต์ซ่อนไว้อยู่เยอะแยะมากมาย อันนี้ขนาด demo นะ ขนาด demo มันมีเนื้อเรื่องจบ demo ไหมเนี่ย งั้นไปห้องที่ โอ้ไม่อยากพูดเลขนี้เลยว่ะ 67 แล้วกัน เผื่อมันอาจจะมีอะไร โอเค งั้นก็ไปกันต่อ ฝั่งนี้ โอ้โห แล้วตกเลย เรียบร้อย Stair the Tunnel Face โอ้โห แล้วแม่งตกมาที่ใด ตกมาที่-3 <laughs> กูลงไปด้านล่าง โอ้โห สะดุดล้มอีก อะไรวะ อ่ะ งั้นผมไปฝั่งนี้แล้วกัน Turn around หันกลับไป โอเค หันกลับไปก็ได้ อ่ะ ฝั่งนี้ Turn around หันกลับไป เจ้านกน้อยคอยรักอย่าพึ่งนะ โอเค อ่ะ ผมกลับมาที่เดิมแล้วนะครับ รอบนี้ก็คงจะต้องไปอีกทางหนึ่งดูซิว่ามันจะเกิดอะไรกันขึ้น พี่รอผมด้วย <laughs> เดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด ผมคิดว่าพี่เขาน่าจะ ให้เราแค่นี้ละ แล้วกูก็ตกเลย โอ้ เอาดีนะ ถ้าเราเดินตามพี่แก๊งแต่แรกมันก็ง่ายแล้วนะ อ่ะ ไป
Bye, have a great time.
มึงทิ้งกูอยู่ตรงนี้จริงดิ ฮัลโหล สวัสดีครับ <laughs> ผมติดอยู่ตรงนี้ครับพี่ มีใครมาช่วยผมไหม โอ้โห สุดยอดว่ะ แม่งเอ้ย เราทิ้งให้กูอยู่ตรงนี้คนเดียวเลยนะ โอเค เดินฝั่งนี้ชึบเราเดินไปประมาณแบบว่า 8 9 7 6 5 4 3 2 1 เดินไปประมาณ เฮ้ย มันเหมือนจะมีคนมาเว้ย มันเหมือนจะมีคนมาเว้ย เฮ้ย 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 เอาว่ะ มา นี
Goodbye, Dirt!
มานีแล้วไปเลย โอ้โห พี่ชาย แม่ง เราเดินไปประมาณ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ชึบประมาณนี้ เดินลงไป โอ้
2,000 years later.
ชึบประตู ขนานกับประตู โอ้ อะไรวะเนี่ย What the heck นี่กูคือตั้งใจเล่นมาเพื่อเจออะไรแบบนี้ใช่ไหมเนี่ย ว้าว มีความสุขมากเลยกูกลับละ โอ้โห แค่นี้นะ กูไปดีกว่า โอ้โห โอ้ไปดีกว่า มาผมคิดว่าสำหรับเกมนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับสำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยก็ ถื <laughs> อเป็นเกมที่ เมื่อกี้ผมไม่ได้กดนะ เอาเป็นว่า <laughs> ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะแปลกนิดนึงแต่ก็สนุกดีนะ ไปดีกว่า แม่งเอ้ย